สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเหล่ามนุษย์แปลงใน Dragon Ball กัน อย่างที่เรารู้ๆกันดีนะฮะมนุษย์แปลงเนี่ยในภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าพวก Android แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะสามารถจำแนกได้ง่ายๆ2แขนงก็คือหุ่นยนต์หรือไม่ก็ไซบอร์กนะฮะหุ่นยนต์เนี่ยก็คือเป็นหุ่นทั้งตัวเลยมันจะไม่มีชิ้นส่วนเป็นออร์แกนิกสำหรับไอ้ไซบอร์กนะฮะก็คือจะมีกายเนื้อหลายๆส่วนยังเป็นมนุษย์อยู่หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะฮะถ้าหากว่ามีพื้นฐานมาจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกสร้างโดยฝีมือของดรเกโรพวกมันเนี่ยมีพลังอันน่ากลัวมากเลยนะฮะจนถึงขนาดเป็นภัยต่อจักรวาลได้ มนุษย์แปลงระดับโหดๆอย่างเช่นเซลล์เนี่ยก็อย่างที่เห็นฮะว่ามันโหดร้ายขนาดไหนอาจจะทำลายล้างโลกหรือแม้กระทั่งจักรวาลได้เลย ทั้งๆที่แบบว่ามันถูกสร้างด้วยน้ำมือมนุษย์ที่อ่อนแอแท้ๆนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่ามนุษย์แปลงเนี่ยมีจุดเด่นอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มจากโมเดลหรือว่ารุ่นกันก่อน เริ่มจากรุ่นพลังไร้ขีดจำกัด หรือว่ารุ่นพลังงานถาวรนะฮะมันจะเป็นรุ่นที่ติดตั้งพลังงานที่สามารถใช้ได้ไม่หมดไม่สิ้นนะฮะมนุษย์แปลงที่ติดตั้งพลังงานถาวรหรือว่าไร้ขีดจำกัดเนี้ยก็จะยกตัวอย่างเช่น หมายเลข 8 หรือว่าฮัตจังนะฮะหมายเลข 16 หมายเลข 17 หมายเลข 18 อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่มันก็จะแลกกลับที่พวกนี้มักจะไม่ค่อยฟังคำสั่งฮะสังเกตได้เลยว่าไอหุ่นรุ่นไหนที่มันติดตั้งพลังงานถาวรเนี่ยมักจะทำให้ดรเกโร่เนี่ยคุมมันไม่อยู่ฮะเนื่องจากว่าไอเครื่องปฏิกรณ์พลังงานที่ติดตั้งในตัวเนี่ยถ้าหากติดตั้งเข้าไปแล้วนะฮะมันจำเป็นต้องปิดระบบควบคุมพฤติกรรม มันเลยทำให้ถ้าหากว่าเจ้าตัวไม่ฟังคำสั่งเนี่ยก็คือสั่งไม่ได้เลยนะฮะพวกนี้เนี่ยจะมีจุดพิเศษที่สังเกตได้ก็คือไม่สามารถสัมผัสจิตได้นะฮะเหมือนกับกรณีของหมายเลข 17 18 ถึงแม้ว่าอาจจะยังมีกายเนื้อแต่ว่าสัมผัสจิตไม่ได้เลย เครื่องปฏิกรณ์ของหมายเลข 17 18 เนี่ยก็จะพิเศษกว่าเตาปฏิกรณ์หรือว่าเครื่องปฏิกรณ์ของรุ่นอื่นๆนะเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้เซลล์ดูดซับ เพราะแบบนี้แหละฮะเซลล์จึงไม่สามารถที่จะดูดซับหมายเลข 17 18 แบบที่ดูดสิ่งมีชีวิตอื่นจนเหลวแล้วก็หายไปได้ทั้งร่างเลย สังเกตใช่ไหมฮะว่าตอนที่เซลล์เนี่ยดูดคนธรรมดาเนี่ยก็คือจะเอาหางเนี่ยจิ้มดูดเลยก็คือเป็นของเหลวนะฮะแต่สำหรับ 17 18 เนี่ยจะทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันต้องกลืนทั้งตัว เพราะว่ามันจำเป็นต้องรักษาไอ้เครื่องปฏิกรณ์นั่นน่ะให้อยู่ในสภาพดีต้องกินทั้งตัวเข้าไปเลย แล้วก็เพราะว่าไอ้เครื่องนี้นี่แหละมันจึงทำให้เซลล์วิวัฒนาการได้ที่อยู่ในตัวหมายเลข 17 18 นะโอเค แล้วก็พวกนี้นะฮะถ้าหากว่ามีเบสหรือว่ามีมนุษย์เนี่ยเป็นพื้นฐานนะฮะไม่ใช่หุ่นทั้งตัวเนี่ยพวกนี้สามารถฝึกซ้อมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้เหมือนกับกรณีหมายเลข 17 นะฮะ โอ้โหเจอตัวอีกทีเก่งเท่าๆกับไอ้โกคูซูเปอร์ไซยาบลูเลยนี่แหละคือตัวอย่างฮะก็คือถ้าหากว่าเป็นพวกแบบมีมนุษย์เป็นพื้นฐานก็ยังสามารถฝึกให้เก่งได้ แต่พวกที่เป็นหุ่นทั้งตัวเนี่ยจะไม่เก่งขึ้นได้นะฮะ โอเคฮะต่อมาก็จะเป็น รุ่นดูดซับพลังงาน เป็นรุ่นที่ดูดพลังงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องสม่ำเสมอเพื่อรักษาพลังไว้นะฮะ ด้วยการขโมยพลังงานจากเหยื่อที่เป็นสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ไม่สามารถขโมยจากเครื่องจักรด้วยกันได้นะฮะ และยิ่งดูดพลังเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นด้วย เป็นรุ่นที่สามารถควบคุมได้ง่ายกว่ารุ่นพลังงานถาวรนะ มนุษย์แปลงที่เราได้เห็นรุ่นนี้หลักๆ ก็จะมีหมายเลข 19 แล้วก็ 20 ที่เป็นดรเกโลเองเลย ต่อมาก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ เป็นรุ่นที่แตกต่างจาก 2 รุ่นก่อน ก็คือเหมือนกับว่าจะไม่สามารถเข้าพวก 2 รุ่นก่อนได้เลย นอกจากนี้พวกนี้ยังสามารถตรวจจับพลังงานได้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเซลล์ที่เป็น Bio Android และก็หมายเลข 21 ที่เป็น New Type Android นะฮะ แม้ว่าพวกนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นดูดซับพลังงานอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่นเซลล์ก็สามารถดูดซับพลังชีวิตจากเหยื่อด้วยการใช้หางได้ ในขณะที่หมายเลข 21 ก็สามารถกินเหยื่อเพื่อเพิ่มพลังได้เช่นกันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นรุ่นผสมเป็นไฮบริดนะฮะ ซึ่งมีแค่ตัวเดียวเลย ที่มีทั้งแบบพลังงานไร้ขีดจำกัดในตัว แล้วก็ฝ่ามือเนี่ยที่เอาไว้ดูดซับพลังงาน ไม่ต้องถามฮะว่าใครถูกต้องซูเปอร์ 17 จากภาค GT คือรุ่นไฮบริดนะฮะ ดูดพลังมาเพิ่มได้ แล้วก็ยังมีพลังงานถาวรอยู่แล้ว มันเลยโกงยังไงล่ะฮะ ต่อมาก็จะเป็นประเภทนะฮะ ประเภทที่ 1 ก็คือ มีมนุษย์เป็นพื้นฐาน หรือว่ามีสิ่งมีชีวิตเป็นพื้นฐานนะฮะ เนื่องจากว่า ยังมีส่วนเป็นออร์แกนิกตามที่ผมอธิบายไปนะฮะ จึงยังสามารถฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นได้ พวกนี้นะฮะมีข้อดีมากมายเลย นั่นก็คือไม่จำเป็นต้องกินอาหารก็สามารถอยู่ได้ แต่ยังต้องการน้ำนะฮะ ยังขาดน้ำตายได้อยู่ แล้วก็เซลล์ของร่างกายเนี่ยจะเสื่อมสภาพช้ามากๆ จึงทำให้อายุยืนและก็แก่ช้ามากเลย อย่างที่เราเห็นนะฮะ หมายเลข 18 ในภาค GT เนี่ยก็ยังสาวอยู่ นั่นแหละ ประเภทที่ 2 หุ่นทั้งตัวเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวนะฮะ ทุกส่วนเป็นเครื่องจักรหมด ดังนั้นแล้วพวกนี้ไม่สามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น หมายเลข 16 อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แต่มันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ นั่นก็เพราะว่าพวกนี้ ต่อให้บาดเจ็บสาหัสขนาดไหน ไม่ตายง่ายๆฮะ สามารถซ่อมแซมได้ เหมือนกับที่หัวหลุดนะก็ยังพูดได้ต่ออย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าหาก CPU เสียหายหนักเนี่ยก็ไม่สามารถซ่อมได้นะ แต่ว่าพวกนี้ก็มีข้อดีอยู่ว่าถึงแม้จะเก่งขึ้นไม่ได้ แต่มันอัปเกรดร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆไง นั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นประเภทที่ 3 Bio Android เกิดจากวิศวกรรมชีวภาพหรือว่าการโคลนนิ่งนะฮะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าไอ้นี่เนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งเครื่องจักรหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตออร์แกนิกเลยก็ได้ที่เป็นพื้นฐาน เช่นเซลล์ที่มี DNA ของหลายเผ่าพันธุ์รวมอยู่ในตัว Bio Android ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะฮะ ดังนั้นแล้วมันจึงต้องการเวลาเติบโตแล้วก็แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถฝึกซ้อมให้แข็งแกร่งขึ้นได้เช่นกัน ต่อมาก็จะเป็น ประเภทที่ 4 นั่นก็คือ New Type Android สำหรับ New Type นะฮะมันคือรุ่นพัฒนาต่อของ Bio Android ยังถือว่าเป็น Bio Android เหมือนกันนะฮะดังนั้นวิธีสร้างก็ยังคงเหมือนกันนั่นก็คือนำเซลล์ของเผ่าต่างๆที่แข็งแกร่งมารวมกันก็คือวิธีสร้างเนี่ยคือเหมือนกับเซลล์เลยแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะเหนือกว่ามากๆอย่างเช่นหมายเลข 21 เนี้ยมีเซลล์ของจอมมารบูหรือว่า DNA ของจอมมารบูที่เซลล์ไม่มีนะฮะ แต่ก็เพราะว่าไอ้ DNA ของจอมมารบูนี่แหละเลยทำให้หมายเลข 21 เนี่ยมีทั้งด้านดีด้านชั่วเหมือนกับที่ Innocent บูมีแล้วก็ความอยากอาหารที่ได้มาจากบูด้วยรวมถึงชาวไซย่าก็เลยแบบเป็นพวกชอบอยากแบบมันอยากกินมากอยากจะกินทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ หุ่นประเภทนี้ก็มีแค่หมายเลข 21 เท่านั้นที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยจะมีมาให้เห็นอีกรุ่นหรือเปล่า New Type Android เนี่ยทีนี้เราก็จะมาดูมนุษย์ดัดแปลงหรือว่ามนุษย์แปลงคนต่างๆกันบ้างละกันหมายเลขต่างๆหมายเลข1ถึง7ล้มเหลวแล้วก็โดนทำลายนะฮะ หมายเลข8หรือว่าฮัตจังถูกสร้างโดยดร.เกโรแต่ว่าถ้าหากเป็นในเวอร์ชันอนิเมะนะฮะจะเป็นการช่วยกันสร้างกับดร.แฟรปเป้ด้วยก็คือไม่ได้สร้างคนเดียวแต่เพราะว่าเป็นคนดีเกินไปฮะไม่ชอบทำร้ายใครจึงกลายเป็นเพื่อนกับโกคู ต่อมาก็จะเป็นหมายเลข9หมายเลข9ก็คือ หุ่นที่แบบเลียนแบบเอาผู้บัญชาการเรสเป็นแม่แบบนะฮะแต่ว่ามันมีตัวขนาดใหญ่มาก <laughs> ดูเหมือนว่าดร.เกโรเนี่ยจะรู้ว่าไอ้ผู้บัญชาการเลสเนี่ยมันมีปมเรื่องความสูงไงแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้สูงขึ้นฮะมันยังเตี้ยเหมือนเดิมแต่มันแค่ตัวใหญ่เฉยๆคือแบบโครงร่างอ่ะมันเตี้ยแต่ตัวมันใหญ่ก็แค่นั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำไมไม่ทำให้ขายืดวะแม้ว่าจะเป็นหุ่นทั้งตัวนะฮะแต่โดยรวมก็ถือว่ากากมากแล้วก็โดนโกคูตอนเด็กเนี่ยจัดการไปได้ หมายเลข10ถึง12ล้มเหลวแล้วก็โดนทำลาย หมายเลข13นะฮะทำสำเร็จโดยคอมพิวเตอร์ของดร.เกโรใน The Movie นอกจากนี้หมายเลข13เนี่ยยังเป็นรุ่นต้นแบบของเซลล์นะฮะก็คือความสามารถในการดูดซับ มนุษย์ดัดแปลงตัวอื่นเพื่อพัฒนาตัวเองได้นี่แหละมาเริ่มจากหมายเลข13เลยเป็นตัวต้นแบบด้วยการดูดชิ้นส่วนของหมายเลข14 15จะทำให้กลายเป็นซูเปอร์13ที่แข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ไม่วายนะโดนโกคูปวดขี้หรือว่าโกคูเหงือกเนี่ยซัดตายไป หมายเลข14ไอ้นี้ก็ทำสำเร็จโดยคอมพิวเตอร์ของดร.เกโรใน The Movie นะฮะ เหมือนถูกสร้างมาให้หมายเลข13ดูดซับเวลาเสียท่าซะมากกว่าที่จะเป็นตัวเด่นนะฮะแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยถือว่า พอใช้ได้สามารถที่จะกดดันพวกโกคูที่ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ถูกทำลายด้วยฝีมือของทรังส์ที่แบบว่ากลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะฮะเป็นหุ่นทั้งตัว หมายเลข15ทำสำเร็จโดยคอมพิวเตอร์ของดร.เกโรใน The Movie เช่นกันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นไอ้คู่หูดูโอกับหมายเลข14นะฮะแข็งแกร่งพอๆกันแล้วก็คีเตะแล้วก็โดนเบจิต้าทำลายไปอันนี้ก็เป็นหุ่นทั้งตัวเหมือนกัน หมายเลข 16 เป็นหุ่นทั้งตัวแล้วก็ใช้พลังงานถาวรนะฮะ นิสัยอ่อนโยนทรงพลังแล้วก็รักธรรมชาติมากๆแต่ดร.เกโร่เนี่ยไม่อยากให้หมายเลข 16 โดนทำลายนะฮะเพราะว่าสร้างขึ้นมาด้วยความรักที่มีต่อลูกชายเกโวที่โดนยิงตายเอาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยมาเป็นแม่แบบนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะนิสัยอ่อนโยนนะฮะแต่ก็นั่นแหละ คือแบบดร.เกโร่ก็ถือว่าไม่อยากให้โดนทำลายไม่อยากให้ไปสู้กับใครอ่ะแต่ก็ออกแบบให้แข็งแกร่งมากก็เลยแบบจงใจแบบไม่ยอมเปิดออกมาใช้เนื่องจากว่าไอ้โปรแกรมก็ยังไม่เสร็จด้วยถ้าหากว่า16 เกิดคลั่งขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมนุษย์ดัดแปลงที่ทรงพลังมากๆเลยสำหรับตอนนั้นนะฮะถ้าหากย้อนกลับไปในช่วง Android Saga เนี่ยหมายเลข 16 ก็คงจะไร้เทียมทานที่สุดและไม่มีใครสู้ได้ต่อให้จะเป็นหมายเลข 17 18 ก็ตามคือแบบว่าตอนนั้นนี่ก็คือหาคนมาเทียบกับ 16 ยากมากขนาดเซลล์เนี่ยหนีไปดูดพลังชีวิตคนมาตั้งนานเนี่ยยังได้แค่สูสีเลยนะฮะแต่สุดท้ายหมายเลข 16 เขาก็ต้องโดนทำลายด้วยการบดขยี้ด้วยส้นเท้าของเซลล์ หมายเลข 17 หรือชื่อเดิมก็คือลาพิสนะฮะชายหนุ่มผู้โดนดร.เกโร่ดัดแปลงให้กลายเป็นมนุษย์แปลง และถือว่าเป็นหนึ่งในมนุษย์ดัดแปลงที่แข็งแกร่งแล้วก็บทส่งโคตรๆเลยหลังจากการฝึกหนักนะฮะโอ้โหในภาคซูเปอร์เนี่ยก็คือคู่ขี้กับโกคูแถมยังเลี้ยงดูเซลจูเนียร์ไว้บนเกาะด้วย17นะฮะเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็ชอบความสนุกสนานมากมีความภูมิใจในตัวเองสูงซึ่งแตกต่างจากเขาในอีกไทม์ไลน์หนึ่งมากก็คือไทม์ไลน์ของทรังส์นะฮะเป็นพวกซาดิสวิปริตเลือดเย็นแล้วก็ถึงขนาดพกปืนไปยิงคนแบบเนี้ยแต่ถ้าหากว่าเทียบกับความแข็งแกร่งแล้วนะฮะหมายเลข 17 ในไทม์ไลน์หลักนั้นแข็งแกร่งกว่าในไทม์ไลน์ทรังส์มากๆปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับครอบครัวนะฮะส่วนตัวเขาในอีกไทม์ไลน์ก็โดนฟิวเจอร์ทรังส์กระทืบตายไปแล้ว หมายเลข 18 หรือลาซูริ หญิงสาวพี่น้องฝาแฝดกับหมายเลข 17 ที่โดนดร.เกโรจับมาเช่นกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นมนุษย์แปลงนะฮะปัจจุบันเป็นภรรยาของคูริลินแม้เธอจะอ่อนแอกว่าหมายเลข 17 ก็ตามแต่เธอก็ยังเหนือกว่าใครหลายคนในทีมของโกคูนะฮะเธอจึงยืนหยัดได้ถึงช่วงท้ายๆของศึกประชันพลังเลยถ้าไม่ติดที่ว่าไปช่วยหมายเลข 17 ไม่ให้ตกเวทีนะเธอก็คงจะอยู่ช่วงคนท้ายๆเลยอ่ะไม่ตกไปง่ายแน่นอนหมายเลข 18 แม้ว่าจะเห็นแก่เงินนะฮะแล้วก็เป็นคนขี้หงุดหงิดขี้รำคาญบ้างแต่ความห่วงใยและก็ความรักของเธอที่มีต่อคนในครอบครัวโดยเฉพาะคูริลินเนี่ยเป็นของจริงนะฮะอย่างที่เราได้เห็นที่เธอกับสวีทกับคูริลินเหลือเกินขนาดตอนสู้กันยังสวีทกันได้ส่วนตัวเธอในอีกไทม์ไลน์นะฮะก็ดันไปฆ่าว่าที่สามีของตัวเองซะงั้นนะก็คือไม่รู้ไงว่าเป็นของดีถ้ารู้เป็นของดีคงไม่ฆ่าหรอกจับทำผัวไปละแถมนิสัยนี่คือยังโคตรเอาแต่ใจหงุดหงิดนี่ก็คือฆ่าคนทำลายล้างบ้านเมืองไปทั่วแต่ก็ดีแล้วเหมือนกันแหละคือแบบ18ของไทม์ไลน์หลักกับ18ในไทม์ไลน์ทรังส์คือต่างกันมากสุดท้ายฟิวเจอร์ทรังส์บอกกูไม่ทนก็เลยปล่อย beam ใส่แล้วก็สลายไป หมายเลข 19 เป็นหุ่นทั้งตัวนะฮะรุ่นดูดซับพลังงาน ถือว่าเป็นผลงานสำเร็จของดรเกโรเนื่องจากว่ามันสั่งงานได้ไง เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้พลังงานแบบไร้ขีดจำกัดหรือว่าพลังงานถาวร นั่นจึงทำให้หมายเลข 19 นั้นว่านอนสอนง่ายมาก สั่งอะไรก็ได้ดั่งใจ ถ้าไม่ติดที่ว่าโกคูเป็นโรคหัวใจนะฮะ ก็สามารถเอาชนะเจ้านี่ได้ไม่ยาก เพราะว่ามันอ่อนแอไง มันไม่ใช่รุ่นแบบพลังงานถาวร แล้วก็หมายเลข 19 เนี่ยเป็นคนที่จัดการเปลี่ยนให้ดรเกโรกลายเป็นหมายเลข 20 ด้วย หมายเลข 20 หรือว่าดรเกโรนะฮะ หลังจากโกคูทำลายเรดริบบอนลงได้ ดรเกโรก็เลยแค้นมาก แหล่งเงินทุนวิจัยอะไรตูไม่เหลือเลยเพราะว่ากองทัพมันโดนทำลายฮะ แต่ยังดีที่ได้เงินสนับสนุนมาจากมาเจนต้าลูกชายของผู้บัญชาการเรดที่ยังอยู่นะฮะ ก็ยังดีแหละ ก็คือแบบว่ายังได้เงินทุนสนับสนุนอยู่ แต่ว่ายังไงซะเก่งแค่ไหนไม่มีเงินทุนมันก็สร้างอะไรไม่ได้ มันต้องการเงินฮะ เหมือนกับหลานของเขาเนี่ย ไอ้ดรเฮโดเนี่ย ตอนไม่มีทุนเนี่ยถึงขนาดแบบสร้างมนุษย์ดัดแปลงแบบกากๆอ่ะไปทำงานร้านสะดวกซื้อเพื่อหาเงิน เขาจึงสามารถสร้างมนุษย์แปลงแล้วก็รวบรวม DNA ของเผ่าต่างๆ มาสร้างเป็นเซลล์ได้ในภายหลังด้วยทุนของมาเจนต้านี่แหละ ผ่านการช่วยเหลือของคอมพิวเตอร์ สุดท้ายเพราะว่าคำนวณพลาดรีบเผยตัวออกมาฮะ เนื่องจากว่าดรเกโรเนี่ยไม่รู้ไม่มีข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวนาเมกไงไม่ได้ตามไปขนาดนั้น จึงทำให้ไม่รู้การมีอยู่ของซูเปอร์ไซย่าและเป็นเหตุที่ทำให้หมายเลข 19 ต้องโดนทำลายด้วยฝีมือของเบจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่านะฮะ ส่วนตัวเองเนี่ยก็หนีตายแทบไม่รอด แล้วก็แลบลับก็โดนเปิดโปงด้วยฝีมือของบรูมาด้วย สุดท้ายก็โดนหมายเลข 17 ฆ่าตายไปในที่สุดนะฮะ เรียกได้ว่าอนาถจริงๆเลย ฉลาดมาตลอดแล้วมาเผยตัวในจังหวะที่ไม่ควรจะเผยตัว ต่อมาก็จะเป็นเซลล์นะฮะ Bio Android ที่เกิดจากการรวม DNA ของหลายๆเผ่าพันธุ์ เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะใช้ DNA ของหลายๆเผ่าพันธุ์เข้าร่วมกันได้ใช่ไหมฮะ ถ้าหากว่ามี DNA ของเผ่าพันธุ์แข็งแกร่งมารวมกันเยอะๆ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ฝีมือในการทำวิศวกรรมชีวภาพก็เกี่ยวด้วย ถ้าหากทำเก่งๆเนี่ยเซลล์ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปด้วย และถือว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ใช้เวลาสร้างค่อนข้างที่จะนานมากๆอยู่ เพราะว่าการจะทำให้มันเติบโตเต็มที่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะ อย่างไอเซลล์ของดรเกโรเงี้ยก็ใช้เวลาเกือบถึง 20 ปี ก่อนที่แบบว่าจะออกมาใช้งานได้ แต่ความแข็งแกร่งเนี่ยคือของจริงฮะ หาใครเทียบได้ยากมาก ต่อมาก็จะเป็นหมายเลข 21 หรือว่า New Type Android นะฮะ ที่เกิดจากการรวม DNA ของหลายๆเผ่าพันธุ์เช่นเดียวกันกับเซลล์ เพราะว่ามันก็เป็นไอ้ Bio Android เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นที่ดีกว่าเท่านั้น มีความแข็งแกร่งมากกว่า แต่ก็บ้างว่าเธอมีต้นแบบมาจากโบมิภรรยาของดรเกโรนะฮะ คือแบบไม่ใช่เป็นแค่แม่แบบนะ แต่ว่าเอาร่างจริงๆเนี่ยมาเป็นแบบเป็นพื้นเลยอะแต่ก็แล้วแต่ซอสนะบางซอสก็บอกว่าไม่ใช่ แต่บางซอสก็บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเอาโบมิจริงๆที่เป็นภรรยาของดรเกโรเนี่ยมาเป็นแบบจริงๆนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยก็จะถือว่ามีความต่างจากเซลล์อยู่เพราะว่ามี base เป็นมนุษย์ไง แล้วก็เนื่องจากว่ามีเซลล์ของจอมารบูอยู่ในตัวนะ จึงทำให้โบมิเนี่ยมี2บุคลิก นั่นก็คือดีแล้วก็ชั่วเหมือนกับบูด้านดีด้านชั่วอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ด้านดีก็คือด้านที่จะไม่ยอมให้กับความหิวกระหายของตัวเอง แต่เพราะว่าแบบนี้จึงอ่อนแอกว่าร่างชั่ว ด้านชั่วเนี่ยก็คือจะทำตามความอยากอาหารไงเหมือนกับโทริโกะเนี้ยมีแบบหิวกูก็กินกูจะอดทำไมกินอย่างเดียวเสกกินเสกกินแล้วยิ่งทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ หมายเลข 25 หรือว่านิโกะ เป็นอวตารนะฮะของมนุษย์แปลงจากภาค Dragon Ball Heroes ที่เป็นเกมการ์ดหมายเลข 26 นะฮะหรือว่านิม สำหรับนิมเนี่ยเป็นอวตารมนุษย์แปลงจากภาค Dragon Ball Heroes ที่เป็นเกมการ์ดเช่นกัน จีโนมอันนี้ก็ถือว่าเป็น Bio Android อีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นอวตารในเกมไอ้ Dragon Ball Heroes ที่เป็นเกมการ์ดอีกตัวหนึ่งนะฮะ หมายเลข 33 มาจาก Dragon Ball Fusion เป็นโปรเจกต์ที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะฮะมีรูปร่างคล้ายกับดร.เกโรอยู่พอสมควรเลย ดีไซน์ฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนดีแม้ว่าน่าจะเถื่อน หมายเลข 44 มาจาก Dragon Ball Fusion เช่นกันมีรูปร่างคล้ายกับการออกแบบดร.เกโรแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดี หมายเลข 55 มาจาก Dragon Ball Fusion เช่นกันมีรูปร่างคล้ายกับการออกแบบของดร.เกโรแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดี ผมพูดงี้3รอบแล้วนะมันเขียนอย่างนี้จริงๆฮะคือประวัติเนี่ยมันเขียนซ้ำและทำลวกมากคือผมเข้าใจไว้ว่านี่มันตัวละคร minor ที่แบบไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยคนก็อาจจะไม่ได้นิยมใช้อะไรแต่ประเด็นก็คือก็ควรจะทำประวัติให้มันแตกต่างกันซะบ้างสิวะอันนี้คือเหมือนกับก๊อปปี้วางเลยอะ หมายเลข 76 มาจาก Dragon Ball Fusion อีกแล้วอันนี้แตกต่างนิดหน่อยฮะคือชาวนาเมกที่โดนจับไปทำเป็นมนุษย์แปลงแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดี ขอถามเหอะใครมาเป็นคนเขียนประวัติตัวละครในเกมนี้อ่ะโคตรเผาเลยแล้วทุกคนที่ถูกจับไปเนี่ยเป็นคนดีกันหมดเลยแล้วทำไมแม่งไอหุ่นที่ออกมาก่อนหน้านั้นมันถึงชั่วหมดวะโอเคช่างมันหมายเลข 8,000 มีต้นแบบมาจากหมายเลข 8 หรือว่าฮัตจังนะฮะแต่นิสัยนี่ก็คือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าสำหรับหมายเลข 8,000 เนี่ยจะเชื่อฟังคำสั่งอย่างเคร่งครัดแล้วก็พร้อมจะกำจัดศัตรูอย่างไม่ปราณีอยู่ในเกม Dragon Ball Online แล้วก็เป็นบอสด้วย หมายเลข 19,000 มีต้นแบบมาจากหมายเลข 19 ฮะและก็มีเกราะคล้ายกับหมายเลข 16 ด้วยนิสัยก็เหมือนกับหมายเลข 8,000 นั่นแหละก็คือทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดไม่ขัดไม่อะไร ต่อมาก็จะเป็นแกมมาหมายเลข 1 ถูกสร้างโดยดร.เฮโดผู้เป็นหลานของดร.เกโรนะฮะแม้ว่าจะถือว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์แปลงของดร.เกโรแต่พลังงานนั้นดูเหมือนว่าจะใช้แบบแตกต่างจากที่ปู่เขาเคยใช้อย่างสิ้นเชิงนะฮะดร.เกโรเนี่ยจะมีพลังงานอยู่2แบบหลักๆตามที่ผมพูดไปใช่ไหมล่ะฮะนั่นก็คือแบบพลังงานถาวรแล้วก็แบบดูดซับพลังงานจากสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยแต่สำหรับแกมมาเนี่ย มันไม่ใช่ทั้งพลังงานไร้ขีดจำกัดหรือว่าแบบดูดซับนะฮะแต่ว่าพลังมันหมดได้ ใช่มันหมดได้ฮะเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่มากกว่าเหมือนที่แกมมาพูดกับโกฮังว่ายังเหลือพลังต่อสู้ราวๆอีก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ <coughs> ถ้าหากใครไปดูในโรงแล้วก็น่าจะจำได้ว่าเจ้าตัวพูดไว้อยู่ว่าเหลือพลังงานราวๆ 80% นั่นก็หมายความว่าพลังงานมันหมดได้ฮะผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมดรเฮโดที่ฉลาดกว่าดรเกโรถึงหันมาใช้พลังงานแนวแบบหมดได้แบบแบตเตอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็ดูดซับพลังงานคนอื่นไม่ได้ด้วย แต่ก็มีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ดัดแปลงของดรเกโรนะฮะแกมมา1เนี่ยจะมีนิสัยนิ่งๆสุขุมกว่าแกมมา2พวกนี้ถูกตั้งโปรแกรมให้รักความยุติธรรมเป็นอย่างมากเลยตามแบบฉบับซูเปอร์ฮีโร่ แกมมา2นะฮะถูกสร้างโดยดรเฮโดผู้เป็นหลานชายของดรเกโรเช่นกัน มี status ต่างๆเหมือนกับแกมมา1นั่นแหละแต่แตกต่างกันที่นิสัยฮะนิสัยของแกมมา2เนี่ยจะเป็นพวกแบบพูดมากขี้เก๊กแล้วก็ร่าเริงเงี้ยถ้าหากเปรียบก็คือหมายเลข1เนี่ยเป็นพวกแบบหนุ่มขรึมๆเท่ๆฮะแต่หมายเลข2เนี่ยก็จะเป็นหนุ่มขี้เล่นร่าเริงแต่โดยรวมทั้งสองก็คือรักความยุติธรรมเช่นกัน status ก็คือพอๆกันเลยเรื่องสเปคเครื่องจริงๆก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดใน The Movie นี้แหละฮะเป็นไอ้มนุษย์แปลงตัวสุดท้ายแต่ผมบอกว่าผมไม่พูดดีกว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าผมกำลังพูดถึงตัวไหนนะฮะถ้าหากอยากจะรู้รายละเอียดตัวนี้เนี่ยให้ไปดูในช่วง spoil ของคลิปมาเล่าหลังไปดู Dragon Ball Super Super Hero ก็ได้นะฮะเพราะว่าผมอธิบายไปแล้วในช่วง spoil สำหรับตัวนี้สำหรับตัวนี้ทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นตัวอะไรนะถ้างั้นแล้วก็สำหรับวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้มาต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ